สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพิชชามาแชร์นะคะ จะมาแชร์เทคนิคไอเดียในการไดคัตรูปภาพหรือว่าการตัดพื้นหลังรูปภาพนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะไดคัตรูปภาพด้วยอัลบั้มภาพนะคะ ก็คือเป็นแอปที่อยู่ในที่มากับเครื่องใน iPhone หรือ iPad ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ง่ายๆเลย ซึ่งการไดคัตรูปภาพในอัลบั้มตัวนี้ก็คือจะสามารถนำไปใช้ในแอปต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น ibispaint Canva หรือว่า Keynote หรือว่าแอป Note ทั่วไปนะคะ เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ก็เข้ามาที่อัลบั้มรูปภาพทั่วไปนะคะ คือตัวนี้นะเข้ามาแล้วนะคะ เราก็คลิกที่รูปนะคะ จากนั้นก็ใช้นิ้วของเรากดแช่ค้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงลากมา เราก็จะได้รูปไดคัตเรียบร้อยแล้ว ทีนี้วิธีการนำไปใช้นะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างเอาไปใช้ใน แอป ibispaint ลองดูนะคะ ก็ย่อจอเข้าไป แล้วเราไปเปิด ibispaint ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ก็คือเราลองไปแล้วครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวลบดูก่อนนะคะอ่าเมื่อเข้ามาแบบนี้เราจะปล่อยเลยไม่ได้นะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปล่อยมือจากรูปภาพนะคะ เรายังใช้นิ้วอยู่นะ จากนั้นนะคะให้เรามาที่รูปกล้องนะคะอ่าแล้วก็ให้เราปล่อยรูปที่เราดึงมานะคะจาก อัลบั้มภาพเนี่ยเอามาปล่อยในนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้เราเลือกรูปเข้าไป มันก็จะขึ้นมาใน layer ที่เราเลือกไว้นะคะ ซึ่ง มันอาจจะมีส่วนที่ มันยัง ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เราสามารถ ใช้ยางลบลบได้นะคะ ก็มาที่ยางลบแล้วก็ ลบเพิ่มเติมนะคะ ตัวนี้นะคะ มันก็จะเป็นการประหยัดเวลาของเรานะคะ ถ้าสมมุติว่าเรา ไดคัตทั้งรูปแบบนี้ก็จะทำให้เสียเวลาเพิ่มขึ้นนะคะ เนี่ยก็จะเป็นการประหยัดเวลานะ อันนี้ก็เป็นการไดคัตแบบอย่างง่ายนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้นะคะ ก็คือ เอาไปใช้ในแอปอื่นได้เลยนะคะ ไปใช้ใน Canva ก็ได้วิธีนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวลองไป ตัดพื้นหลังโดยวิธีนี้กันดูนะคะ